สวัสดีครับ คนรักนกเขาทุกท่านครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดู ช่องของคุณลุงครับผม วันนี้ก็มีเพนียดมานำเสนอครับ ตัวนี้ ลง สีดำไว้ครับ แต่ลวดไม่ได้ลงสีดำครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วตัวนี้พร้อมส่งครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม สนใจก็โทรหาลุงได้นะครับผม เบอร์ของลุง 0870955339 ครับผม นี่ครับ ดูเพนียดครับผม มาดูระบบกลไกของมันครับ มาดูระบบกลไกของมันครับ ตัวนี้ไม่มีคำว่าลั่นฟรีครับ มาดูระบบกลไกนี่ครับ นี่ครับ ให้กดนี่ลงครับ กดนี่ลง ปล่อยล็อกเลย เนี่ย กดลงล็อกเลย เหยียบตรงไหนก็ลั่นครับ เหยียบนี่ก็ลั่นครับ เนี่ยลั่นแล้วครับ เหยียบนี่ก็ลั่นครับ กดลง กดนี่ลงเนี่ยล็อกเลย มันจะมีรูครับ กดลงปล่อยมันจะวิ่งเข้ารูครับ กดลงปล่อยครับ เนี่ยเข้ารูเลย หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะเข้าอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันจะล็อกประมาณนี้ครับ เพนียดบางคนมีปัญหานกเข้าตรงโคนไม่ลั่นครับ แต่ตัวนี้ลั่นครับ ตัวนี้ลั่นอ่ะโดน แต่ไม่มีลั่นนะลมพัดนกดิ้นไม่มีลั่นครับ นี่ครับ นกดิ้นลมพัดไม่มีลั่นครับอันนี้นกดิ้นลมพัดไม่มีลั่นครับ ตัวเนี้ย ดูครับ นี่ครับ เนี่ย นกเข้าตรงโคนก็ลั่นครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ชอบก็ โทรหาลุงได้เลย ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูในช่องของคุณลุงครับผม ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ครับผม นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ มีอีกตัวครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็อีกตัวนำเสนอครับ สนใจทักครับ ลายเดียวกันครับ แต่ตัวนี้ลงวานิชครับ ไม่ได้ลงสีดำ ยาวความยาวทุกอย่างเท่ากันหมดครับผม ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ตัวนี้พร้อมส่งครับ ขอบคุณที่แวะมาดูครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับที่แวะมาดูครับผม